สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันในเกม ROV นะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ คะแนนผมเหลืออยู่ 87 คะแนน เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นแรงไม่ได้ใช่ไหม งั้นต้องมาเก็บคะแนนในโหมด ธรรมดากันดีกว่านะครับ โอ้ เกมนี้หาห้องไวมากจริงๆ ผมอยากเล่นนาคอส นาคอส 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 โอเคเจอละ ผมจะเล่นนาคอส rune ที่เอาไปจะเป็น โจมตี 9 เจาะเกราะ 64 ความเร็วโจมตี 10% อัตรา critical 7% ความเสียหาย critical 36 ความเร็วบวก 10% นะครับ พลังแฝงก็ พลังแฝง จริงๆ ผมจะจัดมาอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้จัดมาครับ ก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ ไป มาครับ ไอ ตอนที่เลือกตัวเมื่อกี้มีคนเลือกอันนั้นมาด้วยอะ มูราด มูราดป่าด้วยนะ เขาจะมาแย่งผมฟาร์มทำไมเนี่ย อยากจะรู้จริงๆ โอ้เขาไม่ได้แย่งครับ เขาจะไปเวทป่า เขาบอกให้ผมไปรวมกับเขาอะ เขาครับ ไม่รู้จะรอดไหม นั่นไง เปิดบัตรไปแล้ว จริงๆเขาน่าจะไปเอาแดงมากกว่านะ มูราด แดงฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นคนฟาร์มเป็นซิลนะครับ บอกแล้วมาหน่อย <laughs> โดนด่าเฉยเลยวะ โดนด่าขวย <laughs> เอ้าโดนงอนอีก โดนแย่งนะมาแย่งผมฟาร์มอีก โอ้แล้วเอาบูผมไปด้วย เอาบูผมไปอีกต่างหาก งอนเกิน งอน งอนสุดๆ ผมบอกเลย มูลาดอย่างงอนนะบอกเลย ตัวเราฟ้าไปเฉยอะไรของเขาวะ เขาบอกใครให้มาช่วยอ่ะวีล่าก็ไม่ได้ช่วยนะเมื่อกี้วีล่าก็ไม่ได้ช่วยมูลาดนะแต่ทำไมมูลาดมันมาลงที่เราวะ ไม่โทษวีล่าแต่ว่าโทษเราเฉยเลยอะไรกับเขาเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีใครไปช่วยมูลาดเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่ามูลาดจะงอนผมคนเดียวนะ เอากับเขาดิ
An ally has been defeated.
อะไรแล้ว
Enemy has been defeated.
เอามังกรแทนก็ได้ครับ เสียดายซิลนะเมื่อกี้ มูลาดทำอะไรได้บ้าง
An ally has been defeated.
มูลาด เออ
Have defeated an enemy.
เอากับเขาเอากับเขาสิ ไปแล้วจ้า เคยเห็นนาคอสไม่มีบัฟบูไหมจ๊ะ โอเคผมไปเอาบูบัฟก่อนเลย เดี๋ยวมูลาดมาแย่งอีก ไม่ใช่อะไร
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเคครับ ได้บูละ เอ้ยด้านล่าง เฮ้ย ลิกเตอร์ เอ้า
An enemy has been defeated.
ตามมาดิตามมาดิเอ้ยปะโถเอ้ย เมื่อกี้ผมวิ่งติดอะไรของผมมาแล้ววิ่งไปติดตรงเนี้ยเมื่อกี้ งงว่ะงงกับตัวเองเหมือนกันนะ
Rally! On my way! Enemies missing!
แตกผมแตก
Ally has been defeated.
ไม่แตก ฟาร์มก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อไอเทม เบื่อคาเฟนี่บอกเบื่อ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
Hang on, I'm on my
เอาฟาร์มมาสองเพื่อ
An ally has been defeated.
อะไรกันครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้ตัวได้ตัวได้ตัวมาเลยมาเลยมาเลยเอาดิลิกเตอร์ลิกเตอร์จะเอาเลยลิกเตอร์จะเอาเราเลย
Double kill.
ลิกเตอร์ก็ห้าวเกินไปเฮ้ยเฮ้ย
Enemies missing.
วู้ <laughs> เขามาล่าง4ตัวเลยนะ สกัดอยู่บนนะมาล่างอ่ะลิกเตอร์ทำไมขายของโลมดิ อะไรวะ
You have been defeated.
อ๋อลิกเตอร์ มีแต่คนขี้งอนนะ <laughs> คนขี้งอน
An ally has been defeated.
ทำ ไม ต้องงอนกันด้วย ขี้งอนเกมมิ่งอะ ไวเลตครับเจ้าป้อมฟรีครับไวโอเลต ไวเลตบอกว่าเจ้าป้อมฟรี ขอได้ไหมป้อมอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย โอ้พี่เกือบ
Defeated an enemy.
อ่ะ มาขนาดนี้ ก็ไม่น่ารอดอะนะมาขนาดนี้
Ally has
นิ้วกลางผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมชอบอะชอบเล่นนาคอสมันสนุกดีครับพิ้ว ถึงคนเล่นจะเล่นไม่พิ้วแต่ตัวละครมันพิ้วไง ไปไหนเลยเจ๊ลิกเตอร์คิดว่าโพลเลยเจ๊ แล้วบางทีผมก็กด skill ไม่ค่อยติดเลยครับ เล่นในโทรศัพท์นะแต่กด skill ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ขอต่อหน่อย เออ ไม่น่าโผล่ออกมาก่อนเลยครับ เอาป้อมได้แล้วเนี่ย เอากดตีไม่โดนเป็นไงแค่กดตีผมยังกดไม่โดนเลยเอาตี <laughs> เอากับผมดิผมบอกเลย จอมันเหนียวเหนียวลื่นๆอ่ะมันไม่ได้ลื่นนะมันเหนียว ผมไม่ได้สกปรกนะผมเช็ดจอแล้วมันเหนียวครับผมเช็ดแล้ว เหมือนกับผมทัดไม่ โทรศัพท์ผมมันจอใหญ่ไง
Enemy has been defeated.
แล้วบางทีผมก็กดไม่โดนไงมันเป็นอย่างงี้มันเป็นอย่างเงี้ย ประเด็นอะมันเป็นอย่างนี้เลยจริงๆ
Destroyed. An ally has been defeated.
เออมูราดได้ปะ นี่ก็เก่งจังเลยเนี่ยลิกเตอร์เนี่ยโอ้โหมันก็โหดเกิน โหดจริงๆอุ้ยอุ้ยมีคนเอา buff ฟ้าไปแล้วมีคนเอา buff ฟ้าไปแล้วผมกลัวตายมากกลัวตายมาก ฮึบอยู่ไหมไอ้ตาเตอร์วับ ไปละเฮ้ย อยู่นี่ไหมเนี่ยไม่อยู่ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวเนี้ย รอก่อนครับเดี๋ยวไปตายฟรีไม่เอา โอเค
Beware of enemy has been defeated.
ผมว่าผมจะป้อมบนไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่จะลองดูแล้วกัน โอเค ได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค
An ally has
เฮ้ยซิลอยู่บนว่ะไม่มีใครมาละมาบนเอ้ยซิลอยู่ล่าง
been defeated.
เอ้ย กำลังไปแป๊บนึงเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนหมดเลยเหรอ
Enemy ultimate.
อ๋อ ตาย
Tower has been destroyed.
โอ้โหซิล
An enemy.
เอ้ยไม่โดน โอ้ย เนี่ยผมกดเดินโอ้มันปรับปุ่มได้ไหมปรับปุ่มให้แบบใกล้ๆแบบ ใกล้ๆแบบขอบจอหน่อยได้ไหม มันไกลขอบจอเกินไปครับผมกดไม่โดน ต้องออกไปดูว่ามันปรับได้เปล่า ผมจะตีป้อมว่ะ
An enemy has been defeated.
ซิลเกิดแล้วครับซิลเกิดแล้ว เขาอาจจะมาหาเราก็ได้ครับ อย่าเอากดผิด คือคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ผมเป็นคน นิ้วผมไม่ค่อยจะดีไงแล้วแบบ เกอแล้วมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็กดไม่ค่อยจะโดนครับจอใหญ่ด้วย แต่ก็สนุกดีผมชอบเล่นเกม ROV มันสนุกอะเออ เล่นอันนั้นไม่ค่อยมีปัญหานะครับ LOL เล่นผมมองว่ามันอาจจะเล่นง่ายกว่า ROV นิดนึงด้วยซ้ำ การ gameplay อะ gameplay มันเล่นอะนะ
Kratos has been defeated.
ได้หนึ่งตัวไหมโอ้ยได้เยอะอยู่ได้สองครับได้สองได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วครับจังหวะนี้ได้เปรียบแล้วครับ ผมเอามานาก่อน อย่าเพิ่งอารมณ์เสียเกินไปนะครับดูกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนนะ
Destroyed a tower.
อยู่ด้วยกันก่อนเฮ้ยไวเลต ไวเลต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 ฮึบ
Enemy bloodbath.
เออ การป้อมก่อนดีเพื่อน
You have defeated an enemy.
โอเค โอเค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  โอเคโอเค
Enemy dominated.
โอ้สไลด์ผิด มาดันป้อม
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมครับ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
อ้าวผมแตก อุ้ย เกือบ
Shut down.
ไหวไหมเพื่อน เพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวไหม ล่างล่าง ล่างล่าง เห็นล่างกันไหม
An enemy has been defeated. Clear minions in Dragon Lane.
บับบูเกิดครับ
An enemy has been defeated.
ตัวอะไรไอชา โอเคได้ตัวครับ โอ้ได้ก่อเกิดแล้ว สวย
Your team has destroyed a tower.
โอเค ดันป้อม โอเค
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โอเค
Rally!
ดันป้อมครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอ้ยตาย
Bloodbath. Executed. Your team has destroyed a tower.
ดันป้อมได้ไหม เกือบตาย เสียเคียวฟรีเฉย ไม่มีเลือดอ่ะเพื่อน ไม่มีเลือดอ่ะ กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้เคียวก็ไม่มีละ โอเค ได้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 ไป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  เพื่อนบอกตีดาครับ โอเค มาละ โอ้ตีดักไวเกิน ขอฟ้า ขอฟ้า ขอ อ๋อสวย เคฟานี่เอาบัฟฟ้าไปทำไมอ่ะเฮ้ยเอ้ยเพื่อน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 
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ๋อผมกดไม่ไปเห็นปะมันกดไม่ไปเว้ย
Ally has been
ผมกด skill แล้วมันไม่ค่อยจะโดนอะ
Your tower has been
ล่าง
Your team has destroyed a tower.
อะ โอ้ยลำบากลำบนจริงๆการเล่นเนี่ย โอเคกลับ เพื่อนบอกให้กลับผมก็กลับ เอา นาคอสกอย <laughs> อย่างชอบไปว่านาคอสกอยเนี่ยเออเอามาเขาดิ เออไหนวะ มูหลาดนาคอสกอย <laughs> ใช่ปะเขาบอกกันปะ นาคอส ถอยอ๋อนาคอสถอย <laughs> ไม่ใช่สกอยแม่ ปะโถเข้าใจผิดเหรอเนี่ย โอเคครับ นึกว่าด่าเราซะอีกแม่ขอโทษครับ
An enemy has been
เฮ้ย เคฟานี่แม่งอย่างแรงเลยว่ะ
An ally has been defeated.
เอาเพื่อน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 นาย ผมแรงผมแรงนะผมแรงนะ ก็แรงอยู่พอสมควรนะ
An enemy has been defeated.
น่าจะชนะแล้วครับ ตี tower อะไร เอ้า ไวเลตไม่เล่นเฉย โอ้ย 18 นาทีเอ้ย เดี๋ยวผมไปตัดก่อน เอาให้น้อยๆหน่อยนะ เอาละครับสำหรับ โอ้ MVP ได้ยังไงนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ROV นะครับมาเล่นนาคอได้ดูก็ ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันครับ